มีคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านเข้ามานะครับว่าเกิดเรา cutloss หุ้นสักตัวหนึ่งแล้วเนี่ยหลังจาก cutloss ปุ๊บเนี่ยหุ้นมันก็วิ่งเด้งใส่หน้าเลยเนี่ยเราควรจะทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหายังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ก่อนจะเข้าเนื้อหากันนะครับ ลองมาดูกันว่าปกติเดี๋ยวเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยเรา ปกติเราจะวาง position กันยังไงบ้างนะครับ หรือว่าเราซื้อหุ้นมาเรา cutloss ยังไง สมมุติว่าราคาของหุ้นมันเดินทางมาประมาณอย่างนี้นะครับ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันเกิดสร้างฐานขึ้นมา แล้วมันอาจจะมีการยก low นะครับ แล้วก็เราเข้าไปซื้อในจุดจุดนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับ เราเข้าไปซื้อที่จุดจุดนี้ ครับ จุดที่เราซื้อคือจุดที่เป็นจุดที่ buy on dip นะครับ ปกติเวลาเรา cut loss เนี่ย ตั้ง stop loss เนี่ยเราก็จะตั้งตรงนี้ถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราซื้อได้จุดจุดนี้หรือจุดใกล้ๆตรงนี้เนี่ยแล้วมันเกิดหลุดลงไปตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการ stop loss นะครับตัดขาดทุน เนื่องจากว่าเรามองว่ามันหุ้นมันยังไม่สามารถที่จะวิ่งขึ้นต่อได้เนี่ยมันก็ จะลงต่อตัวปกติเนี่ยมันจะลงต่ออย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันมีบางกรณีเนี่ยนะครับ ถ้ามันขึ้นมาแล้วมันหลุด นะครับหลุดแนว stop loss ตรงนี้แล้ว วันดีคืนดีไม่นานเนี่ยมันยกกลับขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็วิ่งไปอย่างนี้เลยเนี่ย เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับแล้วเป็นบ่อยด้วยเหมือนกันครับสิ่งที่ ผมแนะนำเนี่ยก็ ถามว่าทำอย่างไรนะครับอย่างแรกคือถ้าถึงจุด stop loss เนี่ยเราก็ควรจะ stop loss ออกไปนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ stop loss เกิดอะไรขึ้น ถ้าราคามันไม่เด้งกลับขึ้นมาอย่างนี้แล้วครับ แล้วราคามันลงมานะครับไหลลงมาเรื่อยๆแบบนี้จะทำยังไงถูกไหมฮะเราควรจะ stop loss กลับไปก่อน และในวันหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าหุ้นมันวิ่งกลับมานะครับในจุดที่เรา stop loss นะครับหรือว่าจุดที่เป็นจุดแนวแนวตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อกลับคืนมาได้ นะครับเราเห็นอะไรอีกอย่างหนึ่งไหมครับ จุดที่ลงมาตรงนี้เนี่ย pattern ตรงนี้มันเป็นยังไง มันเป็น invert head and shoulder เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะ invert head and shoulder นะครับซึ่ง invert head and shoulder เนี่ย มันจะเป็น pattern ที่การันตีว่ามันจะขึ้นต่อนะครับเป็น pattern กลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้น นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันตัวอย่างของจริงกันเลยแล้วกันนะครับ ในตัวอย่าง ผมอาจจะยกตัวอย่างหุ้นสัก สองสาม ตัวให้เห็นนะครับ อย่างเช่นตัวแรกคือตัว เอส เอ็น เอ็น พี นะครับอ พอดีตัวกราฟตรงนี้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราย้อนอดีตกลับไปกันนิดนึงนะครับ เราสมมติเราตัดตัดตอนมาณตรงนี้ เห็นอะไรไหมครับ จะเห็นได้ว่า สมมุติว่าเราซื้อในจุดจุดประมาณตรงนี้เนี่ยนะครับ แล้วเราตั้ง stop loss ถ้ามันหลุดเส้นประมาณนี้นะครับเราตั้งจุด stop loss ไว้ เมื่อราคามันมีแท่งแดง นะครับแบบนี้ เห็นไหมครับแท่งแดงแบบนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยเราก็จะ stop loss ไปก่อนถูกไหมครับเพราะว่าเป็นเป็นแท่งแดงยาวด้วย แล้วยังไงต่อครับพอ stop loss ปุ๊บเนี่ยในวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวมาดูนะครับ ในวันรุ่งขึ้น อ่าเห็นไหม อีกไม่นานเนี่ยราคามันก็ยังวิ่งวิ่งอ่าวิ่งใต้ใต้จุด stop loss นะครับแล้วก็มันก็ทำการกลับตัวขึ้นมาเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหุ้นมันก็วิ่ง วิ่งกลับไปเลย นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เรา stop loss ไปใช่ไหมครับแล้วก็หุ้นมันก็จะเด้งใส่หน้าภายในประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าแล้วมันก็วิ่งวิ่งกลับขึ้นไปยาวเลย ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นท่าท่าไม้ตายหรือว่าเป็นท่าที่ทางคนทำราคาเนี่ย เขามักจะ มักจะทำอย่างนี้เป็นประจำนะครับเป็นการเคลียร์เขาเรียกว่าเป็นการเคลียร์รายย่อยนะครับเขาจะเคลียร์คนที่อ่าที่ซื้อนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเกือบทุกๆคนเนี่ยเห็นจุดตรงนี้เนี่ย เขาจะ stop loss แล้วก็ออกมาใช่ไหมครับบางคนก็จะลืมไปเลยแล้วก็ไม่ไม่ไม่สนใจแล้วก็ พอหลายๆคนไม่สนใจเนี่ยหุ้นมันก็จะวิ่งแอบลักลอบวิ่งกลับไปต่อเห็นไหมครับมันก็วิ่งกลับขึ้นไปแบบประมาณอย่างนี้เดี๋ยวลองดูตัวอย่างอื่นอีกทีนะครับ อีกตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยคือกันกุล ตัวหุ้นกันกุลนะครับมันมีอยู่จังหวะตรงนี้นะครับ จังหวะประมาณนี้ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ เนี่ยจังหวะประมาณนี้ครับ ถามว่ามันยังไงนะครับดูตรงนี้นะครับถ้าสมมติเราตี แนวรับ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นแนวรับที่มันค่อนข้างแข็งแกร่งมากเพราะว่าจากราคาเนี่ยมันย่ำอยู่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับพอหุ้นมันขึ้นไปปุ๊บแล้วมันลงมาทดสอบแนวรับเนี่ยเห็นไหมคนทำราคามันเก่งมากเลยมันทำให้ ไม่หลุดแนวรับแล้วมีการเด้งขึ้นมาพอเด้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็ทุบลงมาเลย นะครับพอทุบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เคลียร์ เดี๋ยวซูมเข้าไปนิดนึงเห็นไหมฮะทุบเป็นแท่งแดงยาวตัวนี้ นะครับ แท่งแดงยาวตรงนี้ทุบเสร็จปุ๊บวันต่อมาเนี่ย มันเด้งกลับเลย สัญญาณอย่างนี้มันเป็นสัญญาณที่เราเรียกว่ามันเป็นการเคลียร์รายย่อยนะครับเคลียร์อะไรเคลียร์คนที่ซื้อเบรกนะครับตรงนี้มันเป็นแนวเบรกเล็กๆเหมือนกัน คนที่ซื้อแนวนี้เจอแท่งนี้เข้าไป เขาออกไปใช่ไหมฮะเป็นการเคลียร์พอเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นไงหุ้นวิ่งต่อเลยครับวิ่งยาวมาถึงขนาดนี้เลย เห็นไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่า อ่าอันนี้พูดได้นะเพราะว่ากราฟมันเกิดขึ้นมาแล้วแต่ถ้าในวันนั้นเนี่ย มันเป็นแท่งแดงอย่างนี้เนี่ยโดยหลายๆคนเนี่ยก็มักจะจำเป็นที่จะต้องคัดออกไปก่อนเพราะว่ามันอาจจะไม่วิ่งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันอาจจะวิ่งลงมาอย่างนี้ก็ได้ถูกป่ะ เออ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัว ตัวนี้เพิ่งเกิดเลยนะครับ บี แอล เอ เราลองมาดูวัดกันดูนะว่าทฤษฎีที่เราคุยกันเนี่ยมันจะเป็นจริงได้หรือเปล่านะครับ บี แอล เอ ทรงกราฟนะครับ เป็นทรงกราฟที่มันลงมาจากจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ลงมาปุ๊บมันก็สร้างฐานนะครับ สร้างฐานตามตัวเส้นเส้นสีเขียวตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สร้างฐานแล้วก็ย่ำตรงนี้เนี่ยนานมากเหมือนกัน แล้วมันก็เกิดเส้น ราคาเส้นแดงตรงนี้นะครับ แท่งแดงตัวนี้ ราคาแท่งแดงตัวนี้เนี่ยอขออภัยครับ ราคาแท่งแดงตัวนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยจะ cutloss แล้วนะครับ พอ cut ปุ๊บเนี่ยมันก็จะย่ำลงมาสักพักหนึ่ง หลังจากนี้เนี่ยไม่นานเนี่ยมันก็เด้งใส่หน้าเห็นไหมครับ มันมีการเด้งของราคาขึ้นมา ณ วันนี้เนี่ยที่เราทำคลิปกันอยู่เนี่ยราคามันขึ้นมาทดสอบเส้น เส้นแนวต้านตรงนี้แหละหรือว่าเป็นเส้นแนวรับก่อนหน้านะครับ เป็นเส้นที่เรา cut cutloss ไปหรือ stop loss ไป หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ ถ้าสมมติว่ามันลงมาตรงนี้ย่อนิดนึงแล้ววิ่งขึ้นต่อได้เนี่ย มันยก low อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าตรงนี้ได้อีกไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตั้งก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ตรงจุดนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ รอดูนะครับว่าหุ้นมันจะวิ่งไปหรือเปล่า แต่ว่าในทางกลับกันมันก็อาจจะไม่วิ่งก็ได้ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงก็คือเป็นการ rebound ขึ้นมาแล้วก็ลงต่อก็ได้ นะครับ ถ้าเราซื้อตรงนี้ปุ๊บ เราก็ต้อง cutloss stop loss ในแนวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ การ stop loss เนี่ยก็ขอให้ยึดเป็นเป็นหลักเอาไว้เลยนะครับ ถ้าเกิด อ่ามันมีการหลุดแนวรับสำคัญนะครับ แนวที่เราตั้ง stop loss ไว้ยังไงเราก็ควรจะ stop loss ออกไปก่อนนะครับ ถ้ามันเกิด เด้งกลับใส่หน้าเราก็ กลับกลับมาซื้อคืนนะครับ แต่ว่าถ้ามันหลุดลงไปล่ะ ถ้าเราไม่ได้ stop loss เนี่ยเราจะเสียหายหนักมาก แล้วถ้าเราเสียหายหนักมากเนี่ย mindset เราก็จะพังนะครับ เราก็จะกลัวการการลงทุนไปเลย เพราะว่าเราอาจจะเสียหายหนักมาก ๆ ในครั้งนั้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ที่นำมาฝากกันยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ก่อนที่จะจากกันไปนี่ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยววันหลังจะมีคลิปใหม่ๆมานำเสนออีกครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ